ชุมชน หมายถึงที่ดิน หรือที่ดินป่าไม้ที่ชุมชนดำเนินการ หรือได้รับอนุญาตทางกฎหมาย ให้ดำเนินงานร่วมกันกับพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใต้กฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อและวัฒนธรรมในชุมชน ท้องถิ่นนั้นๆด้วย ป่าชุมชนบ้านห้วยสะพานสามัคคี เป็นตัวอย่างที่ดีงาม จนเป็นที่ยอมรับจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จากการจัดการป่าไม้ที่เคยเสื่อมโทรม จนกลายเป็นป่าชุมชนเข้มแข็งในวันนี้
ป่าชุมชนจะเป็นรูปร่างที่เรียกว่าเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดเริ่มเมื่อปี 2543 เราให้ชุมชนหรือชาวบ้านเนี่ยที่ต้องการดูแลรักษาป่ายื่นเอกสารนะครับขอจัดทำป่าชุมชนกับกรมไม้ จนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณสัก 21-22 ปีนะครับก็เรามีป่าชุมชนที่ขึ้นทะเบียนกับกรมไม้ปัจจุบันเนี่ยนะครับประมาณ 13,000 โครงการนะครับแต่เป้าหมายหลักๆของกรมไม้เลยเนี่ยเราจะทำให้ได้ 15,000 โครงการ พื้นที่เป้าหมายประมาณที่เราจะทำให้ได้ประมาณ 10 ล้านไร่ ในส่วนของป่าไม้ของป่าชุมชนในจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ยตอนนี้เรามีป่าชุมชนครบทุกอำเภอแล้วนะครับมีจำนวนหมู่บ้านหรือโครงการเนี่ยที่เข้าขึ้นทะเบียนกับกรมไม้ของเราเนี่ย148 โครงการ เนื้อที่ที่เราดูแลเนี่ย ก็ประมาณ 200,000 ไร่นะครับ
สำหรับพื้นที่ป่าชุมชนห้วยสะพานสามัคคี ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เดิมพื้นที่นี้มีสภาพป่าค่อนข้างเสื่อมโทรม ถูกทำลายเป็นบริเวณกว้าง จนคนในชุมชนกลับมาให้ความสำคัญกับธรรมชาติ เห็นประโยชน์ของป่าและร่วมมือกันฟื้นฟู จนปัจจุบันเป็นพื้นที่ชีวิตของชุมชนห้วยสะพานและชุมชนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียง
ถ้าจะพูดกันตรงๆเมื่อสมัยก่อนเลยเนาะป่ามันเยอะมากอะอาหารการกินสมบูรณ์มากแล้วก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ฝนตกทุกวันพระแต่ว่าพอไม่มีป่าปั๊บเนี่ยมันก็หมด
ค่ะ
สภาพแห้งแล้งเกิดถ้าไม่มีป่าเลยอาหารปัจจัยสี่ที่มันต้องใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องลงทุนซื้อทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
ถ้าที่นี่ไม่ต้องเอาชาวบ้านมาเก็บมากินมาขายมาได้เพียงแค่ว่าท่านในเขตป่าชุมชนเราเนี่ยก็จะมีกฎอย่างหนึ่งห้ามทำจนกระทั่งหมดพันธุ์ ก่อนเนี่ยเรามีป่าไว้ให้ใช้สอยอยู่55ไร่เคยถ้า55ไร่เนี่ยถ้าใครต้องการไม้ยังก็ไม้เต็งรังไม้มาสู้เปล่าเนาะเอาไปทำหลักฟางหลักอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีมติว่าถ้าใครอยากได้ให้มาข้อกรรมการก่อน มีคนหนึ่งมาข้อกรรมการเสร็จแล้วเขาแบกควานมาเพื่อจะมาเข้าป่าจะตัด เขาแบกควานกลับเลยครับบอกว่า ป่ามันสะเพร่าอ่ะมันไม่น่าตัดอ่ะมันดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนั้นหมายถึงว่ามันเป็นอะไรเราปลูกฝังไปยันจิตใจของชาวบ้าน ผมว่าถ้าทุกตำบลมีป่าชุมชนประมาณสัก1,000 ไร่อย่างเงี้ยนะเพราะว่าในแต่ละตำบลนั้นลดรายจ่ายไปได้เยอะมากเลย แล้วก็เพิ่มรายได้โดยที่ชาวบ้านหาอยู่หากินโดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วก็พืชผักในป่าชุมชนสมุนไพรก็ดีปลอดสารพิษครับ คือไม่ทุกอย่างกินได้กินดิบได้กินสดได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่องสารตกค้าง
การจัดทำป่าชุมชนในประเทศไม่เพียงการยกระดับการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้ประโยชน์อีก 3 ด้านได้แก่ ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ด้านสังคม และประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าประโยชน์ทั้ง 3 ด้านมีความสมดุลกันแล้ว ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ผมทำป่าชุมชนมาตั้งแต่ 2548 ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลง เพราะเราเข้าป่าบ่อย เราสังเกตว่าป่ามันอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ นอกจากนั้นได้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าแล้วนะครับ ประโยชน์ที่เราได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ชาวบ้านเนี่ยได้พึ่งพิงป่าเป็นแหล่งอาหารนะครับ บางส่วนที่เหลือจาก กินแล้วก็ขาย อย่างเห็ดโคนเนี่ยผมพูดได้เลยเรื่องเห็ดโคนเมืองกาญเนี่ยเป็นเห็ดโคนที่ดังที่สุดในประเทศ ไม่มีใครไม่รู้จักป่าเห็ดโคนป่าเมืองกาญแต่ถามว่าบางคนห่วงว่าการเก็บ เห็ดเก็บ ผลิตภัณฑ์จากป่าชุมชนไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ป่าเสื่อมโทรมหรือเปล่า นะครับ ซึ่ง ที่สำรวจมาหรือที่ติดตามมานะครับ ปรากฏว่าการใช้ประโยชน์ในป่าชุมชนเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมีกติกากันอยู่นะครับ การเขาจะไม่ให้เก็บมากกว่ากำลังผลิตของป่า ก็พิสูจน์ได้ว่า หลายๆป่าที่ทำกิจกรรมอย่างนี้ป่าเขาจะไม่โทรมเลย ไม่เสื่อมโทรมนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์ มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ป่ายังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนในแนวในป่าชุมชนหลาย ๆ ที่เนี่ยจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เด็กก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ชนิดไม้ชนิดป่าชนิดสมุนไพร เด็กเข้าป่าเนี่ยเขามีความสนุกสนานได้วิ่งเล่นได้อะไรต่างๆนะครับ เป็นแหล่งที่ศึกษาเรียนรู้ของเด็ก เราได้ ความอุดมสมบูรณ์ของป่ากลับคืนมาเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งซับน้ำได้นะครับ นอกจากการทำป่าชุมชนแล้วนะได้อะไรอีกนะครับ เราได้เครือข่าย นะครับ เครือข่ายป่าชุมชน คือเราทำงานป่าชุมชนเนี่ยบางครั้งบางคราวเราต้องมีเพื่อน และก็เป็นที่น่ายินดีว่าเครือข่ายป่าชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งมากนะครับเรามีการประชุมกัน ระดับจังหวัดนี้นะครับประมาณ3 เดือนครั้งนะครับหรือปีประมาณ4 ครั้งนะครับ เครือข่ายนอกจากอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเราจะขยายไปทั้งครอบคลุมทั้งภาคและก็ประเทศนะครับอันนี้เราได้เพื่อนได้เยอะเลยนะครับ
ความร่วมมือในการจัดตั้งป่าชุมชนหลายแห่ง ส่วนใหญ่มาจากประสบการณ์ตรงที่ผ่านวิกฤตแห่งความเสื่อมโทรมของป่ามาแล้วทั้งสิ้น ชาวบ้านห้วยสะพานสามัคคีก็ไม่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ความยั่งยืนของทรัพยากร ก็คือการฟื้นตัวของป่า คือการดูแลรักษามาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนั่นเอง